เทสตูเซอร์สวัสดี FC TNT Farming เกมเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNT Farming Game นะครับผมบ้านฟ้าจะเป็น BB Gamer นะฮะ บ้านดำก็เป็น TNT Farming Game นะครับผมนะฝากติดตามด้วยนะฮะ บ้านดำก็มีนะฮะ BB Gamer นะครับผมสามารถไปติดตามได้แล้วนะฮะ ก็คลิปจะยาวหน่อยนะฮะบ้านฟ้า แต่ถ้าคลิปเต็มเลยบ้านแดงเลยนะฮะ ใครที่ดูอยู่นะฮะ ก็สามารถดูได้ที่บ้านแดงแบบยาวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ก็ไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์สด แต่ก็มาเล่นให้ดู บ่อยมากนะฮะ มาเล่นแบบทำคลิปให้ดูนะฮะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะฮะ เข้าใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BB Gamer ด้วยนะฮะ หรือว่า TNT Farming Game ทั้ง บ้านแดงบ้านฟ้า บ้านดำนะฮะ บ้านฟ้านี่จะเป็น BB Gamer นะฮะ TNT ยังไม่มีนะครับผม โอเคนะฮะ ใครที่ อยากจะซื้อ mod ถามเข้ามาได้นะฮะ เฉพาะรถบรรทุกเท่านั้นนะครับผม อันนี้มีจำหน่าย สำหรับรถบรรทุกนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าช้าง ตัวตาไฟหน้าแชมป์นะทุกคน หน้าแชมป์หลังแบบนี้ ยังไม่ใช่หลังแชมป์นะฮะ ก็ยังเป็นกลมๆอยู่ เป็นตัวเก่าตัวนี้อยู่ โอเคนะฮะท่านผู้ชม เราจะไปเกี่ยวข้าวหนีน้ำท่วมกันนะฮะ วันนี้ช้างเขียวนะฮะ รู้จักเลยใช่ไหม ช้างเขียวนี่คุ้นๆใช่ไหมฮะ ตามร้านค้าใน ตู้กระจก เป็นของโชห่วยนะฮะ นี่ช้างเขียวเราชอบมาก ช้างเขียวนะฮะ แต่ช้างแดงนี่ เลียนแบบมาจากคนจริงนะทุกคน โอเคนะฮะ ไปกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถเสีย ก๊อตช่างบอกระด้วยนะครับ คันนี้ ใช่ไหม น่าจะรถ เสียก๊อต หรือเปล่า เนี่ยบางทีแบบเราอยากให้เขาติดชื่อของเขาด้วยนะฮะ ติดชื่อแบบคนทำเอาไว้เครดิตนะฮะ เผื่อแบบ สักวันหนึ่ง คนเขาอยากทำนะฮะ ก็เราจะได้ติดต่อไปได้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไร แต่บอกเลยว่าคันนี้สวยนะฮะ ก็จะเป็นเทรลเลอร์ของ อู่สมบุญพัฒนานะครับผม นี่ไง สิทธิ์เจริญนะฮะ นี่ นิว 2025 ด้วยนะฮะ โอ้โห ไร้กาจนะฮะ บอกเลยว่า ตึงสุดเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถ เทรลเลอร์ลากพ่วงนะฮะ โอเคนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวขึ้นตัวแม่ก่อนนะฮะ อันดับแรกเลย น้ำท่วมวันนี้ ข้าวบางแปลงเราต้องรอดนะฮะ ว้า โอเคฮะ
おは
ไปครับผมเดี๋ยวช้างแดงขึ้นก่อนนะท่านผู้ชม จริงๆสองคันนี้ต่างกันก็แค่สีรถเกี่ยวนะฮะโอ้โหเบาะ น้องผักกาด เบาะน้องผักกาดด้วยนะทุกคน โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเอาปากเกี่ยวขึ้นนะนี่ สามารถ ยกขึ้นได้ นะฮะไปครับผม นี่นะฮะ โอ้โหมันน่าจะมีแบบถ้ามีกระจกเนี่ยสมจริงจัดเลยนะทุกคนเห็นไหม อ๋อขึ้นแล้วนะฮะเราจะขึ้นแบบไม่ดู เลยนะเพราะว่าคันนี้ขึ้นง่ายนะทุกคนเห็นไหม นี่เป็นไงดูแบบข้างล่างนะฮะโอ้โห มาดูกันนะฮะตรงไหมไม่ตรงนะฮะทุกคน นี่สมจริงนะฮะ โอเคประมาณนี้หรือเปล่านะฮะอ๋อสวยงามนะฮะทุกคนสวยงาม ไป โอ้เราแบบเอาปากเกี่ยวขึ้นเนาะ รถแบบ คือหน้าลอยเลยอะ ไปกันฮะทุกคน FC บอกว่า อยากเห็นตอนเกี่ยวแล้วบอกเลยว่าลมมากนะฮะ
おはよう。
จึ๊บโอเคไม่เป็นไรอันนี้คือเดี๋ยว ขับช้างขึ้นเลยนะฮะแบบ มิติใหม่แบบไม่ต่อลูกนะทุกคน อุ้ยเสียงดันยันนี่เลยทุกคนเห็นไหม โอ้โหไวไว ไวมากทุกคน ไปฮะขึ้นกัน ไม่ลอยด้วยนะฮะตัวลูกทุกคน หางเขาแข็งมาก แล้วก็เป็นหางที่ขึ้นง่ายด้วยนะครับผมคันนี้ อ๋อลูกไหลลูกไหล นี่เรียบร้อยนะฮะเป็นไงบ้างคน ปึ๊บนี่ เป็นไงบ้างนะฮะเดี๋ยวบันไดขึ้นก่อนปึ๊บ โอ้โหเป็นไงทุกคน ไปนะครับ โอ้โหเสียงยังกับ38เลยนะทุกคน แต่บางตัวซีรีส์7ก็เป็นเครื่อง38แต่เป็นเครื่อง E13 นะจะดังไม่เพราะเหมือน P11 นะทุกคนถ้า P11 38เนี่ยจะดังเพราะมาก รถชีวิตจริงเนี่ยคือชอบมากเลยนะ ถ้าเป็น K13 K13C นะมันจะเป็นเครื่อง380แล้วก็420แล้วก็520นะที่รู้มานะครับแล้ว408 520นะแต่ก็มันเป็นเครื่องที่บล็อก ใหญ่ที่สุดในฮีโน่แล้วนะครับผมใน6สูบนะฮะทุกคน6สูบเนี่ยเครื่องซีรีส์7จะใหญ่สุดแล้วนะฝานี่สามารถไปนอนข้างบนเล่น ดีดลูกแก้วได้เลยนะฮะโอ้โหของเขาใหญ่จริงนะฮะแต่ส่วน38นะฮะ38คือของ P11 เนี่ยจะสุดใน380แล้วนะทุกคนก็เป็นเครื่องที่ยอดนิยมในประเทศไทยและประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะอ้าว เดี๋ยว ทำไม ทางมันมีแค่นี้เหรอทุกคนโอ้โหเลยทางนะฮะทางอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
おはよう、こんにちは、おやすみ。
เราไม่ชินทางนะฮะต้องขออภัยด้วยนะทุกคนก็ บางทีแบบแมปเนี่ยเราไม่ค่อยได้มาเล่นนะฮะ
おはよう、こんにちは、おやすみ。
นี่สามารถล็อกพ่วงได้นะฮะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันล็อกได้นะฮะแต่ลูกมันก็จะย่มเหมือนสมจริงอย่างนั้นนะ นั่น ยกไปที เลี้ยวพ้นไหมน้อเฮ้ยยัง เฮ้ย เอ้ามันติดอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย อ๋อโอ้ติดข้างหลังทุกคนเดี๋ยว เออหลังมันยาวนะฮะหลังมันยาวไปหน่อยโอ้โห ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้มันขับยากนะทุกคนแบบคือเวลาห่างยาวเวลาเราเลี้ยวเนี่ย ก็ไปติดข้างหลังอีก เห็นไหมอันเนี้ยเกือบโดนนะฮะเกือบโดนแต่ก็ไม่เป็นไรนะลูกพ่วงของเราก็รัดโค้งไหมโอ้หน่อยนึงนะฮะโอ้ไม่หน่อยนะไม่หน่อย ถือว่าก็ <coughs> รัดอยู่นะประมาณถ้าชีวิตจริงก็ประมาณ39นะนี่ดูไฟทุกคน โอ้โหของเขานี่แบบแจ่มเลยนะฮะไม่รู้ว่าใครทำรถคันนี้ขึ้นมาแต่บอกเลยก็ชอบนะฮะชอบ น่าจริงๆน่าจะแบบ ให้เครดิตได้นะทุกคนรถคันนี้คือเขาทำมาแจกหรือว่าทำอะไรนะ โดยเฉพาะเทเลอร์นะฮะทุกคนเทเลอร์เนี่ยผมไม่ได้แจกต่อนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ ลองไปดูกันเอาเองนะฮะเราก็มาเล่นตามที่เราเล่นนะฮะผมบอกว่าคันนี้แจกบ้างคันนี้ ขายคันนี้แจกก็สามารถ FC ที่มีรถสวย แล้วอยากจะออกช่องทาง TNT Farming Game นะฮะสามารถ ทักเข้ามาได้นะฮะให้รีวิวให้ได้นะครับผมก็จะรีวิวให้ประจำถ้ารถสวยๆเลยนะฮะ ก็ต้องขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจในการรีวิว นะฮะ โอ้โหโดนอะไรอีกล่ะลุงคิดเอ้ย <coughs> โอ้โห โดนไหมโดนไหม โอเคโดนแล้ว กว่าจะได้เกี่ยวนะเป็นชั่วโมงทุกคน โอ้ถือว่าปัดเลยอะทุกคน ไปฮะเราจะเลี้ยวโค้งเข้านี่ได้ไหมสะพานเนี้ย บอกเลยว่าข้างหน้าโหดทุกคน ทำไมโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ที่บอกว่าทำไมข้างหน้าโหดนะทุกคนเดี๋ยวเราดูได้ โอ้นี่เป็นภายในนะฮะพวงมาลัยอีซูซุ เนี่ยเวลาเรากดเติมคันเร่งขึ้นมานะ หน้ามันลอยทุกคนหน้ามันลอยแล้วมันไม่เข้านะ โอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปฮะฟิว โอ้โห ไปกันครับนี่ ถือว่ายังนิ่มนวลอยู่นะทุกคนทาง อบ เฮ้ย อุ้ยติดลมรถติดลม ติดไหม โอ้โห ทุกคนยุบทางยุบ โอ้ โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล้มไหมจะล้มไหม รถเกี่ยวรถเกี่ยวรถเกี่ยวค่อยชั่วนะ รถเกี่ยวจะ กลัวรถเกี่ยวรื่นไหลอย่างเดียวนะทุกคน เอ้า เดี๋ยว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  ทิศ เฮ้ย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  นี่ทุกคนโอ้โห ดูดิ เอียงมากๆโอเคทุกคนทางมันยุบจริงๆนะทุกคน คือแบบทางของเราเนี่ยมันยุบนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ทางมันยุบทุกคน เนี่ยแล้วรถมันไปไม่ได้แล้วนะฮะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูดิ นี่ อ่ะไปอีกรูปหนึ่งนะฮะปั๊บ อุ้ยเอียงมากทุกคน เอาติดไปแล้ว โอเคทุกคนเราคงต้องลงตรงนี้แหละเพราะว่ารถติดไปแล้วนะฮะเอ้า ไปฮะ โอ้ลงรถเกี่ยว <laughs> ลงรถเกี่ยวแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ย ลงปุ๊บติดปั๊บ โอ้ยมันจะเกี่ยวได้ไหมนะทุกคนมาถึงก็ติดเลยอะลงอะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ มันลงตรงไหนอะ ลงตรงนี้เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเรา อันนี้ก่อนนะฮะเก็บร่ม แล้วกางอุ้มกันนะทุกคนนะ เอาร่มมายังร่มมายังเอ้ายังนะฮะเดี๋ยว นี่กางอุ้มแล้วนะฮะ เรากางอุ้มนะฮะทุกคน โอ้โหน้ำจะท่วมแล้วนะทุกคน โอเคถือว่าสวยอยู่นะฮะ แต่เราเดี๋ยวเราไปเอาเทรลเลอร์ก่อน ขึ้นกันก่อนนะฮะโอ้โหน้ำท่วมก็ ครึ่งรวงนะฮะทุกคนครึ่งรวงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้าวน้ำท่วมกันทุกคนนี่ ข้าวน้ำท่วมแล้ว ชอบตรงที่ว่าสมจริงนะทุกคนมีข้าวน้ำท่วมด้วยนี่เมล็ดดำ เมล็ดมันจะดำอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนเห็นไหมโอ้โหขนาดท่วมยันบนโคกอะทุกคนเดี๋ยวเราพาวิ่งไปดูนะฮะว่าน้ำเยอะขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างนะทุกคนอันเนี้ย เขาจะไปเกี่ยวทำนกอะไรเนี่ยเนาะ นี่โอ้โห ครึ่งตัวทุกคน แล้วนี่ <laughs> น้ำท่วมนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหตรงกี้สมจริงมาก คือข้าวดำทุกคน เคยเห็นไหมข้าวตรงที่ว่าน้ำท่วมแล้วแบบ น้ำมันลดนะแล้วข้าวดำที่ข้าวดำก็คือดำดำเพราะน้ำนะฮะดำฝุ่นดำดำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม สมจริงมากเลยนะฮะ มีข้าวดำด้วยนี่อันนี้คือแบบดำดำน้ำมานะโอ้โหไม่เห็นมีปลาเลยล่ะ โอเคนะฮะโอ้โห เกือบท่วมคออ่ะทุกคน เอาเรื่องนะเนี่ยคือมันเยอะ ท่วมเยอะเลยนะทุกคนไป แล้วเดี๋ยวเอาเทรลเลอร์คันนี้มาอีกสักหน่อยนะฮะ เราก็ใจถึงนะไม่เอารถเกี่ยวเดินนะมาถึงเอาเทรลเลอร์ขับมาเลยนะทุกคน โอ้โหมาได้ฮะมาได้ ติดไหมเนี่ย อุ้ยจะติดทุกคนจะติด โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร สักครู่นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปกลับข้างหน้าทุกคนไปกลับข้างหน้าดีกว่า นู่นโอ้โหแรงแรงรถแรงนะฮะ โอ้ดู มันจะติดแล้วนะมันจะติดแล้วนะทุกคน ลมไปนี่คือถนนพังเลยนะฮะ นั่น โอ้โหเสียวเสียวนะฮะ รถเกี่ยวเหมือนทำท่าจะตกด้วยนะฮะ เออ เฮ้ย ได้การทุกคนได้การเอ้า แต่ตัวลูกโค่น นี่ เลี้ยวอย่างชวาบชวาบ เดี๋ยว รถเกี่ยวมันจะตกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขยับรถเกี่ยวสักครู่นึงนะฮะ ไปครับ โอ้โหวูแวบวูแวบหน่อย นี่โอ้โห ดูมาดิทุกคนทางพังเลยนะ ค่อนข้างเป็นโลมเยอะ อุ้ย นู่นดูมาดูมาทุกคนโอ้โห ดีนะถ้าเป็นหัวลมนี่ ขอถึงพื้นแน่ เฮ้ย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 เห็นไหมมานี่ลมโอ้โห ดูทางกันทุกคนวิ่งมาก็ยุบยุบ ตามมาเลยนะทุกคนทาง อันโอ้โห ฮึบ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 ติด เอา เนี่ยทางมันโอ้โหทางมันเกินไปนะฮะแต่เรา แก้ไขคือแบบนี้ทุกคน โอ้ ล้อลอยอ่ะ
おはよう、こんにちは、おやすみ。
โอ้โห อย่างสุดทุกคน นู่ ดูมาดูมา โอ้โห ลำบาก ชีวิตจริงนี่ไม่มานะฮะรถเกี่ยวเดินเอานะทุกคนแต่คือเราอยากเล่นแบบนี้นะฮะแบบให้ได้ความอรรถรส การเล่นนะทุกคนคือไม่ได้อรรถรสหรอกอยากเล่นแบบนี้นะฮะดูแล้วมันสนุกดีนะฮะ มันเป็นแมปที่แบบ มันจม คือแบบเกี่ยวไปมันก็จมมาทุกคน ของเราประมาณตรงนี้ มาตรงนี้เราต้องมาตรงนี้ปิดปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห บางทีก็สุดจัด เดี๋ยวนะมันอยู่ทางไหนเอ่ย น่าจะเป็นทางนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราต้องหลบ มือเราอยู่ตรงไหนเอ่ยปึ๊บนี่กางร่มก่อนนะฮะร่มแดงด้วยนะฮะ ไปกันครับทุกคนเราก็มาขับคันนี้กันต่อนะฮะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทาง TNT Farming Game ด้วยนะฮะทุกคนอย่าลืมคลิปหน้านะฮะมาดูเกี่ยวข้าวนาโรมกันแล้ว ทุกคนจะเจอกับ นาที่โรมมากๆบอกเลยว่ายุบและรถไม่ติดโคตรมันแน่นอน EP หน้าอย่าลืม ติดตามกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ